ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก็วันนี้ก็มาชมกันดูนะครับว่า ต้นไม้ที่ปลูกไว้ครับจะขึ้น สวยขนาดไหนแล้วครับต้นไม้ที่ขึ้นไปเอามาจาก เขาเจ็ดยอดนะครับ ขึ้นไปเอาจากเขาเจ็ดยอด ตอนนี้ได้เอามาเลี้ยงไว้ปลูกไว้หน้าบ้าน ขึ้น แบบสวยงามเลยครับท่านผู้ชมมีพญาจงอางมีต้นไม้แปลกๆจากภูเขาหลายต้นนะครับมาติดตามกันดูนะครับท่านผู้ชมครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ต้นพญามังกรนะครับ พญาจงอางนะครับท่านผู้ชมต้นพญาจงอาง ไป ดูนะครับนี่หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม ชวนชมนะครับ อืมครับรดน้ำเช้าๆนะครับ ให้กำลังใจกับต้นไม้ ครับ ดูด่าง อืมนี่ครับต้นนี้ก็สวยนะครับท่านผู้ชม ไม่ หลายวันแล้วครับไม่ได้รดให้ ครับ โอเคเดี๋ยวไปเอาน้ำมาอีกนะครับท่านผู้ชม ต้นจะมีไหม นี่ครับต้นนี้เอามาจากเขาเลยนะครับท่านผู้ชม อยู่บนหน้าผานะครับเนี่ย ต้นนี้อยู่บนหน้าผาเลย รดน้ำต้นไม้ชุ่มฉ่ำนะครับตอนเช้า ปลูกเอาไว้ดูปลูกไว้ชมนะครับท่านผู้ชมเอาไว้หน้าบ้านครับ ต่ออ่าเราต้นเราต้นไม้ดิ อ่าไม่ ช่วยไปเลยเลย โอ้ ได้วันเลยมันตกน้ำ ไม่ครับเราวันนี้ อ๋อ ท่านผู้ชม ต้นนี้นะครับต้นที่เอามาจากภูเขา ครับ ผมเอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีอีกนะครับ นี่ครับต้นนี้เอามาจากยอดหน้าผาเลยครับท่านผู้ชม จากหน้าผาเลย แล้วก็นี่อันนี้เหมือนกันครับ อันนี้เหมือนกันนะครับพญา พญา จง พญาจงอางครับอันนี้มาจากหน้าผาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ สีขาวสวยครับท่านผู้ชม อันนี้มาจากหน้าผาเหมือนกันนะครับ อันนี้มาจากบ้านริมเขา ครับต้นไม้ต้นนี้เหมือนกันนะครับเอามาจากภูเขานะครับภูเขาลูกนู้นครับท่านผู้ชมภูเขาเจ็ดยอดนะครับท่านผู้ชม อ่าแล้วก็ต้นนี้ก็ น้องเอามาให้นะครับท่านผู้ชม อาโลคาเซียนะครับต้นไม้ต้นต้นนี้สวยมากอยู่ในโอ่งปากมันแตกหน่อยครับยังไม่ ยังไม่ได้ขึ้นไปหาอ่าพวกแจกันพอดียุคช่วงนี้เป็นช่วงโควิดไม่ได้ออกไปไหนเลยครับท่านผู้ชม นะครับ อ่านี่ครับสวยไหมครับท่านผู้ชม อืมต้นนี้ก็สวยมากๆขึ้นงามเลยครับมาตั้งแต่เล็กๆครับขึ้นมาจากภูเขาเหมือนกันนะครับ คลิปวันก่อนที่ขึ้นภูเขานะครับเนี่ยครับเอามาเลี้ยงจนโตเลยครับ สวยงามมาก อันนี้เป็น พลูด่างครับท่านผู้ชมพลูด่างน้องๆเอามาให้ข้างบ้านนะครับนะครับขึ้น สวยเลยครับ โอ้นี่ นี่ต้นนี้เอามาจาก บ้านตุกลูครับ ตอนนั้นก็ยังไม่เล่นนะครับท่านผู้ชม ก็ยังไม่เล่น นี่เอามาเลี้ยงจนโตบานสวยเลยครับ อืมนี่ครับต้นนี้ก็มาจากภูเขาเหมือนกันครับเป็นบอนก้านดำนะครับบอนก้านดำ ขึ้นมาสวยงามเลยครับท่านผู้ชม โอเคขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ